างทีเนี่ยอากาศมัน มันเย็นเย็นสบายสบายฝนตกลงมาอยู่บ้านก็บางทีก็แบบอยากจะแบบชิลๆผ่อนคลายรีแลกซ์ใช่ไหมฮะบางทีก็แบบอาจจะดื่ม
ใช่ อืม ชิลๆค่ะ เออ
อืม
เพื่อเรียกว่านะยอมเออนิดนึงให้สบายใจแต่คนนี้ไม่น่าจะนิดแล้วนะฮะ
นิดหนึ่ง กึ๊บ
อืม
เพราะเขาวัดปริมาณแอลกอฮอล์ได้หนึ่งร้อยแปดสิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
คือคุณจะดื่มแค่ไหนเยอะขนาดไหนมันเป็นสิทธิของคุณตราบใดที่คุณไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
อืม ถูกต้อง
ๆค่ะ
แต่เหตุการณ์นี้ฮะอยากให้ดูภาพนี้ก่อนนะ
ค่ะ
อืม
ไปดูภาพกล้องวงจรปิดกันหน่อยครับ
เป็นอะไรอ่ะ แค่เรามันไล่ชนทุกคันเลย
นี่
ตื่น ตื่นกันทั้งหมู่บ้านเลย
เออ
อย่าว่าแต่หมู่บ้านเรายังตื่นเลยตกใจ
เออ
นั่นดิ
เขาบอกเหมือนไล่ชนทุกคันเลยนะฮะนี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดนะฮะบันทึกภาพรถกระบะถอยหลังมาชนรถยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านอย่างจังก่อนที่จะเร่งเครื่องเดินหน้าและถอยอีกรอบไปชนรถคันอื่นๆฮะ
เฮ้ย
อืม
ตอนนั้นคนในหมู่บ้านพากันตกใจแตกตื่นวิ่งออกมาดูก่อนจะไล่ตามรถคันนี้ไปนะครับหลังเกิดเหตุชาวบ้านก็ช่วยกันสกัดจับคนขับเอาไว้ได้คือเขาชนทุกคันเลยนะฮะชนไปรั่วชนไปทั่วเลยนะ เนี่ย บางคันที่จอดอยู่ในบ้าน
ก็ชนเหรอ?
นั่นแหละฮะถอยเข้าไปชนเขาอีกนะฮะ
โอ้
แล้วก็มีการโทรแจ้งตำรวจมาคุมตัวไปโรงพักช่วงเกิดเหตุนี่คือช่วงประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมานี่เองนะฮะคุณผู้ชมในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครปฐมดูสิฮะรถเขาจอดอยู่ดีๆเนี่ย
โอ้โฮ
นี่คือรถของผู้ก่อเหตุคุณผู้ชมครับ เมาได้ที่หรือเปล่าล่าสุดว่ายังไงฮะกลุ่มผู้เสียหาย
เดินทางไปที่สภ.โพแก้วค่ะ ไปให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ไปติดตามคดีกันด้วย เบื้องต้นนะคะ คุณผู้ชมจากเหตุการณ์นี้รถเสียหายไป สิบสี่ คัน
อืม
เสาไฟฟ้าหักไปหนึ่งต้น
โอ้โห
แล้วก็มีรั้วบ้านของชาวบ้านเขาเสียหายไปนะคะ บ้านหนึ่งหลังเนี่ยรั้วพังไปเลยค่ะ
อ่า ครับ
ซึ่งหนึ่งในผู้เสียหายเขาบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยโอ้ได้ยินเสียงดังมาจากหน้าบ้านออกมาดูอ้าว รถพังซะแล้ว เพราะว่ารถคันก่อเหตุเนี่ยถอยมาชน แล้วก็ยังไปชนคันอื่นๆที่อยู่ในหมู่บ้าน ตนเองกับเพื่อนบ้านก็เลยพยายามที่จะวิ่งไปหยุดรถคันนี้ แต่คนขับเนี่ยเหมือนจะขับพุ่งชน ทั้งตัวเองทั้งเพื่อนบ้าน กระโดดหนีสิคะ เอาตัวรอดกันก่อนจนสุดท้ายค่ะ รถคันนี้ขับหนีออกไปจากหมู่บ้านได้ประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรก็ไปสามารถจับกันเอาไว้ได้นะคะ
ครับ
ตำรวจพาไปโรงพัก ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ ตัวเลขเมื่อกี้เลยค่ะ
หนึ่ง ร้อยแปดสิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ฮะ
อืม
อายุของคนคนนี้ประมาณ ห้าสิบ ปีนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่คนในหมู่บ้านด้วยคุณจอยคุณ
ค่ะ โอ้โ
อ้าว
ปุ้ม
ฮ
โอ้ ดูสภาพรถ
แล้วเขามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงล่ะคุณผู้ชมอ้าวสงสัยใช่ไหมล่ะมาดื่มสังสรรค์กับคนในหมู่บ้าน
ค่ะ อืม
ไม่ใช่คนในหมู่บ้าน
คือเหมือนมาเยี่ยมเพื่อนอ่ะ
โอ๊ย
เอ้ยมาดื่มกันหน่อย
อืม
อืม
หรือว่าเขาไม่ชินทางกำลังจะหาทางออกจากหมู่บ้าน
พี่ พี่เมาแล้วพี่ขับไม่ได้ค่ะ
เออ
เออ
โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะฮะอ่ะไปฟังเสียงกันหน่อยครับ
ได้เสียงเหมือนแบบคนลากเสียงอะไรดังมากๆเหมือนเสียงรถเบรกแตกแล้วสักพักนึงก็ได้เสียงตุ้มผมก็เลยเปิดหน้าต่างมองก็เห็นมีคนขับรถกระบะมาชนรถ แล้วก็ลากไปครับผมก็เลยแต่งตัวแล้วก็คว้าของแล้วหยิบวิ่งตามไป เขาก็พอหลุดจากโค้งตรงในหมู่บ้านปุ๊บเขาเหมือนได้ว่าไปติดรถอีกคันหนึ่งสีดำมีผมกับพี่ผู้หญิงที่ผมเห็นนะเพราะผมไม่ได้ใส่แว่นไปผมใส่แต่สั้น เห็นเขาพี่เขาวิ่งไปดูทะเบียนแต่ไอ้รถคันนั้นอ่ะมันหยุดแล้วมันเร่งเครื่องใส่เหมือนจะพุ่งมาชนอ่าพี่ผู้หญิงคนนั้นก็เลยตกใจก็เลยโดดเข้าบ้านคนแถวนั้นพอออกไปก็ตรงแยกตรงโลตัสทางขวามันจอดแล้วมันก็เก็บกระบะท้ายมันอยู่ผมก็เลยกระโดดลงจากรถมอเตอร์ไซค์น้องเขาก็อยู่ข้างหลังเขาไม่กล้าเข้าไปเขากลัวมันมีอาวุธผมเลยเดินเข้าไป กลัวมันมีอาวุธก็เลยต้องไปใกล้มันหน่อยแล้วผมก็ว่ามึงหยุดเลยนะมันก็บอกทำไมรถชนมีประกัน ผมก็เลยซัดไปแล้วก็ รอตำรวจมา
อืม
อ่ะคุณผู้ชมครับคุณภูศรีนะฮะพิมพ์ข้อความบอกว่าประกันจะจ่ายไหมอะแบบนี้เอาอย่างนี้ฮะเอาข้อหาไปก่อนสองข้อหาเลยนะครับก็คือเมาแล้วขับและอีกข้อหาหนึ่งทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายโดยตำรวจจะนัดคู่กรณีทั้งหมดมาเจรจาส่วนรถคันก่อเหตุคันนี้มีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ
เออ ค่ะ
อืม
โดยทางประกันภัยแจ้งว่าจะเจรจากับผู้เสียหายและชดใช้ค่าเสียหายให้ทุกคันครับ
แต่นี่เขาเมานะ
อืม
ยกเว้นรถเขาเองไง
อ๋
อืม
คือถ้าคุณเมาอ่ะนึกออกไหมฮะ
อเออ ๆ ๆ รถคู่กรณี
ถ้าคุณเมาคือเขาเขาไม่รับผิดชอบ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณเมาแต่รถคู่กรณีถ้าประกันภัยชั้นหนึ่งยังไงเท่าที่ผมวันนั้นที่ที่ทำถกไม่เถียงอะมันมีมีมีประเด็นนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะถ้าคุณเมาอ่ะ
อา ค่ะ อืม ๆอืมๆ
คือรถตัวเองอ่ะไม่เขาเขาไม่คุณเมาอ่ะไม่ดูแลให้แต่ว่ารถคู่กรณีเขา
ไม่ดูแลให้
ผู้เสีย
ต้องดูแล
แล้วนี่กำลังนึกถึงอีกคนหนึ่งค่ะ
หาย
ที่ใจก็คงจะอยู่ไม่สุขเหมือนกัน ก็บอกว่าไม่ใช่คนในหมู่บ้านใช่ไหมล่ะมาดื่มสังสรรค์กับเพื่อนที่อยู่ในหมู่บ้าน
อืม นั่นไง
คนที่เป็นเพื่อนเขาที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ย
เพื่อน
ก็คงจะแบบ โอ้ ไม่น่าเลย ไม่น่าชวนมันมาเลย อย่างเงี้ย เออ
เออ
ไม่ไม่ควรปล่อยเขาออกไปนะ
นั่นน่ะสิ
ด้วยความเคารพนะฮะคือถ้ารู้ว่ากินกันเมาขนาดนี้มันไม่ควรจะปล่อยให้เขาขึ้นรถแล้วก็สตาร์ทรถตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่ใช่
ค่ะ
จุดเริ่มต้นอ่ะ
อืม
รณรงค์กันนะฮะเมาไม่ขับนะครับคุณผู้ชมครับ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ